สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้จะเสนอคำว่าอำนาจแบบถ้วนทั่ว กับอำนาจแบบจำกัด ท่านผู้ชมครับอำนาจแบบถ้วนทั่วหรืออำนาจแบบเบ็ดเสร็จ หรือเป็นอำนาจที่สมบูรณ์แบบก็คือ ตัวกระทำทางอำนาจอยู่ที่รัฐอยู่ที่รัฐบาล รัฐบาลมีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่จะกำหนดนโยบายรัฐบาลมีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่จะบังคับใช้อำนาจตามกฎหมายหรือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่จะให้กลไกของรัฐทำหน้าที่ในการ กำกับในการควบคุมในการกำหนดนโยบาย นะครับในการครอบงำใคร ลักษณะแบบอำนาจถ้วนทั่วแบบอำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับ ในระบบการเมืองปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ในระบบประชาธิปไตยหลายประเทศก็ยังเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแบบอำนาจแบบเบ็ดเสร็จนะครับ ส่วน ตรงกันข้ามนะครับอำนาจแบบจำกัดก็หมายถึงการที่รัฐบาล หรือรัฐเนี่ยมีอำนาจจำกัด อำนาจจำกัดก็คืออำนาจที่ไม่อาจจะทำอะไรได้อย่างสะดวกสบายแล้วเพราะอำนาจทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่ข้างล่าง เช่นอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออยู่ที่ภาคทางสังคม อำนาจที่จำกัดเหล่านี้ มักจะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญหรือในกฎในระเบียบหรือในปรัชญาหรือในเอกสารสำคัญของประเทศ ว่ารัฐบาลส่วนกลางใช้อำนาจได้จำกัดทำได้แค่นั้นแค่โน้นแค่นี้แค่นี้ สองเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมครับ ระหว่างอำนาจ ที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับอำนาจที่จำกัด ในระบบการเมืองวันนี้ จึงเป็นรากเหง้า ของการที่จะนำไปสู่การวางระบบ องค์กรหน่วยงานต่างๆของรัฐ แล้วองค์กรเหล่านั้นจะไปสร้างความสัมพันธ์ทางอำนาจ เช่นในอดีต นะครับประเทศไทยนี่เรามีการแบ่งแยกอำนาจเป็นนะครับนิติบัญญัติบริหารตุลาการอย่างเงี้ย แล้วก็อำนาจแบบทั่วๆแต่พอมาวันดีคืนดีนะ เราก็จะเห็นอำนาจแบบจำกัดที่ เกิดขึ้นใน สังคมการเมืองอเมริการัฐบาลส่วนกลางมีอำนาจน้อย นะครับรัฐบาลส่วนกลางมีอำนาจน้อยเพราะความสัมพันธ์ทางอำนาจเหล่านี้ มันจะนำไปสู่การสร้างระบบระเบียบกลไกหรือองค์กรต่างๆออกมาแล้วให้องค์กรเหล่านั้นนะมีบทบาทในการใช้อำนาจของรัฐนะครับทำให้บางที่เนี่ยเต็มที่ทำให้บางประเทศมีอำนาจจำกัดครับ นี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ